สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมด เอ่อ มันโหมดโหมดหนึ่งก็แล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้มันบอกว่าอะไรร้านฟรีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้มันโหมดอะไรอ่ะแต่ที่แน่ๆคือโหมดนี้มันค่อนข้างจะ เอ่อเลือดสาดไปหน่อยอ่ะที่จริงไม่หน่อยอ่ะ ถ้าเกิดคนเคยเล่นก็จะน่าจะรู้นะว่ามันไม่หน่อยเลยโหมดเนี้ย <laughs> มันฟันเลือดกระฉูดเลย เนี่ย <laughs> โอ้ยเฮีย โอ้โหไอ้สัสมึงเล่นสี่โฟเลยเหรอพี่ชาย มันแบบเล่นแบบโหมดแบบฟันแล้วเก็บตังค์อัพอาวุธไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนโหดอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ โหมดเนี้ยถ้าเกิดเคาน์เตอร์ถูกเวลาได้เฮียพลิกเกมเลยจากจะแพ้กลายเป็นชนะบอกเลย โอ้ยขาหนีบโอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ยเฮีย ไออะไรเดี๋ยวกูเปิดมากูตายสามตัวเนี่ยคืออะไรเนี่ย อ้าวลบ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  ลบมาดิ อ้าวอ้าวขาหลุดนะ ขาหลุดเนี่ยเนี่ยเคาน์เตอร์ทีเนี่ยมันจะมึนอย่างนี้เลยเนี่ย มาดิมาดิ มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย ไอสัตว์หัวหลุดเลยไอ้เหี้ยหัวหลุดแขนขาด เป็นโหมดที่ค่อนข้างจะเถื่อนนิดๆตรงสเปคหน่อยๆ เออมาดิ เอาเอาไอสัตว์เอ้ย อย่าอย่าอย่า อ้าว แต่เกือบตายแล้วไหมล่ะกู มันจะมีพวกอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมด แต่ต้องเก็บเป็นขั้นๆไปอะนะ มาดิวะ กูไม่มีขากูก็สู้ เอาเอาเอา เดี๋ยวจะทรมานให้มันอยู่อย่างเงี้ย เอาเอาเร็วรีบรีบลุกเร็วรีบลุก รีบลุกนี่ โอ้ยโอ้ย มาดิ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  ใจเย็นใจเย็นมันอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย เออ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอ้ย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  ชิบหาย ลอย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  ลอยลอยลอย ลอยลอยลอยคู่ลอยคู่ หนีไปไหนล่ะ จะหนีไปไหน ไอ้น้องคิดจะหนีพี่เลย เอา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 โดนกับดักนะ เอาเอาระเบิดโมโลทอฟไปแดก อืมหลอยหลอยนี่หลอย สัตว์โอ้ยระเบิดอะไรนะกระดาวะเนี่ย ที่จะตายหายแขนหลุดไปข้าง อย่า ไอสัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก เออ ไอ้เหี้ยอะไรกันนะกระดาวะ กูสตันหนีอีกตัวมาก็เจออีกตัวอีก สัตว์สีพาแล้วก็จะได้อาวุธแล้ว อ้าวเฮียได้อาวุธแล้วได้อาวุธแล้ว เนี่ยเนี่ยมันปลดล็อกไปเรื่อยๆนะอาวุธเนี่ยโคตรเยอะเลย เยอะเชี่ยๆเลยดู มีทั้งอาวุธแบบรองกับอาวุธหลักอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ผมแนะนำอาวุธรองมากกว่า ตีเร็วมาก อืมไอ้เหี้ยสายทิมนี่เอง โอ้ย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  สัตว์ เอาเอาเอา airdrop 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 ไอ้สัตว์ เอาสิเอาสิเอาสิมึงลงมากูเอาบาซูก้ายัดยัดหน้าแตกแล้วบอกเลย ไอ้สัตว์เอ้ย มาดิ ว่าบาซูก้ายัดหน้าแตกอ่ะ มีตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ อย่ายุ่งกับกู กูขอใช้ไอ้นี่ให้หมดก่อน มาดิไอสัตว์ตัวไหนวิ่งไล่กูเมื่อกี้ วิ่งไอสัตว์แล้วไม่โดน หนี โอ้ พี่ชาย ไอสัตว์กูยิงยังไงให้แม่งไม่โดนเลยสักคนวะเนี่ย อืออือหลอยเนี่ยอือ ไอสัตว์เอ้ย เอาดิ้นรนแล้วดิ้นรน ดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรนหน่อย ดิ้นรน ดิ้นรนลุกลุกอ่ะลุกอ่ะดิ้นรนอีกดิ้นรน ดิ้นรนหน่อยแล้วดิ้นรนดิ้นรน แขนแล้วมันเริ่มแขนแล้ว อ้านี่ล้นนี่ล้นนี่ล้น เอาอีเหี้ยเออ เออเอาดิเอาดิการเหรอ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ เออไอสัตว์เอ้ย โอ้โหอาวุธอาวุธแม่งแรงอาวุธแม่งแรงกว่า โอ้ย โอ้ย สัตว์เอ้ย โอ้ยกูจะตาย อือ มาดิ มาดิมึงก็ไปกับกูอ่ะมึงก็ไปกับกู <laughs> มันอะไรกันนะกระราวะเนี่ย โอ้ย เยอะเว้ย มันเยอะแปลกๆแล้วไอ้เหี้ย โอ้ขา โอ้ยไอสัตว์อาวุธหนักไอสัตว์อาวุธหนัก อาวุธหนักแม่งฟันสองทีจะตายห่าไอ้งามหน้า โอ้โอ้ จ้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น โอ้ย โอ้ ไอ้ชิบหาย ดินแล้วแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งมีใครมาฆ่ากูโอ้โอ้โอ้สัตว์กูเกือบตาย โอ้ยไอ้สัตว์นี่ เออไอสัตว์ขาหลุดขาหลุดมึงอะ ไอ้ชิบหาย ดิ้นรนแล้วดิ้นรน ดิ้นรนหน่อยแล้วดิ้นรนดิ้นรนไก่ไก่ได้ยังไก่ได้แล้วใช่ไหม ตาย สัตว์นี่หัวพวกมึงเนี่ย ไง กลัวเปล่าหัวเนี่ย สนใจมาเป็นลูกชิ้นปิ๊กอีกอันหนึ่งไหม โอ้ย โอ้ยไอสัตว์นี่แม่งอำมหิต ดิ้นรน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  เหยื่อกูเหยื่อกูเหยื่อกูมันเป็นเหยื่อกู ดิ้นรนแล้วดิ้นรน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 เลยนะ ไอ้สัตว์นี่ โอ้ย เอ้ยเอ้ย ฉันไม่ได้แดกดิ้นรนแล้วดิ้นรนดิ้นรนได้แล้วดิ้นรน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  โอ้ย ไอ้สัตว์มันจะไม่ตาย โอ้โหแม่งเอ้ย เสียฟิวเลยเสียฟิวเลย ตายไปมึงอะ ทิม โอ้โหกูจะตายกูจะตาย ไอ้สัตว์ได้ไหมไม่โอ้เหยื่อกู สัตว์ลูกสาวเคาน์เตอร์มันได้ เดี๋ยวเจอเจออีกตัว สัตว์แขนกู โอ้ โอ้ย ไม่ โอ้ยเอ้ยเออเออเออ ดิ้นรนแล้วดิ้นรน ดิ้นรนหน่อย ดิ้นรนดิ้นรน ตาย โอ้โห หนี โอ้ย แต่ตัวไฟตัวเองครอบตายไปมึงอะ จะฆ่าหัว เจ็บเจ็บเจ็บ อ้าตายมึงตาย ไม่ได้แดกกูหรอก ดิ้นรนเลยดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรนหน่อยดิ้นรนดิ้นรนต่อไปเอาเอาวิ่งเอาวิ่งวิ่ง ได้หัวไปละ ระเบิด <laughs> นี่ชื่อหัวบุกเบ้าแก โอ้ย โอ้ย เป็นเกมที่สนุกเยอะ เป็นเกมที่สนุกสนุกนะ โอเคท่านผู้ชมผมขอจบแต่เพียงนี้กันนะผมสนุกของผมละผมสะใจของผมละเป็นเกมที่มันอยู่นะแต่มันก็ต้องเลือดสาด เอาไอ้เหี้ยจบจบแมปพอดีเลย โอเคบาย